แต่งตัวดีพูดจาดีอาจจะไม่เพียงพอสำหรับการสร้างความประทับใจให้กับเป้าหมายของเราค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแมงปอ และนี่คือ Dragonfly Day พื้นที่ดีๆสำหรับเนื้อหาดีๆ เพื่อการพัฒนาตนเองค่ะ รู้ไหมคะว่า ถึงแม้ว่าคนเราทุกคนจะมีประสาทสัมผัสเหมือนๆกัน แต่ก็ใช่ว่าแต่ละคนจะใช้ประสาทสัมผัสทุกๆด้านเท่ากัน นั่นจึงเป็นสาเหตุว่า เอ๊ะ ทำไมเราแต่งตัวก็ดีแล้ว พูดจาก็ดีแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถจับใจเป้าหมายของเราได้เลย มาดูเหตุการณ์สมมุติดังต่อไปนี้ค่ะ ชายคนหนึ่งค่ะ หนุ่มคนนี้นะคะ เขาต้องการไปจีบสาวคนหนึ่ง กำลังจีบสาวคนนี้อยู่ แล้วก็ชวนเธอสนทนาเรื่องภาพยนตร์ แล้วก็ได้ถามเธอว่า คุณคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง สาวคนนี้ได้ตอบกลับมาค่ะว่า โอ้ยหนังเรื่องนี้เหรอ พระเอกหล่อมาก ถ้าเธอตอบกลับมาแบบนี้นะคะ พระเอกหล่อมาก แสดงว่าเธอชอบสิ่งที่เจริญตา เธอเน้นด้านการมองเห็นค่ะ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะจีบเธอให้ติด คุณต้องทำรูปลักษณ์ภายนอกให้ดูดีก่อนค่ะ แต่ถ้าเธอตอบกลับมาว่า หนังเรื่องนี้โหยเพลงเพราะมากเลยอะฟังกี่ทีก็ไม่เบื่อ เพลงเพราะมาก นั่นหมายถึงเธอเน้นด้านการได้ยินค่ะ ดังนั้นค่ะ คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องไปเอาเป็นเอาตายกับเรื่องการแต่งตัวให้มากนัก เอาแค่พอดีพอดี แต่ให้ไปเน้นที่การพูด เธอชอบคนพูดจาดีค่ะ หรือเธออาจจะตอบกลับมาว่า โอ้ยหนังเรื่องนี้เหรอ ซึ้งอ่ะ ดูไปร้องไห้ไปอ่ะ ถ้าตอบกลับมาแบบนี้นะคะ หมายถึงเธอเน้นด้านความรู้สึกค่ะ การที่คุณจะทำให้เธอประทับใจ ต้องทำให้เธอรู้สึกดี อย่างเช่น คอยเป็นกำลังใจอยู่เคียงข้าง ให้เธอไปถึงเป้าหมายของเธอ ส่งเสริมเธอ ทำให้เธอรู้สึกดี จึงจะดึงดูดใจเธอได้ค่ะ และถ้าเธอตอบกลับมาว่า หนังเรื่องนี้ไปถ่ายที่ทะเลทรายซาฮารา แล้วก็ทุ่มงบสุดๆไปเลยอ่ะ โอ้โห แบบสมกับเป็นหนังของผู้กำกับมือทองเลยอ่ะ นี่เธอรู้โปรไฟล์นะคะ ก็หมายถึงเธอคนนี้เน้นโปรไฟล์ค่ะ ดังนั้นสิ่งที่จะดึงดูดใจเธอนะคะ หนุ่มที่จะจีบเธอต้องโปรไฟล์ดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เคล็ดวิชาที่ปอได้นำมาฝากวันนี้นะคะ ถ้ารู้สึกชอบนะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามได้ ทุกวันจะเป็นวันดีๆได้ค่ะ ถ้าเราใช้ชีวิตเป็น